ได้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  โอ้
โยนลงแป๊บเดียวอาหารหมดแล้ว
โอ้นี่ครับเพื่อนครับ น่า
ปลาตะเพียน ตอนนี้จะเป็น
ปลา ปลาตะเพียนเนาะ
ตัวเล็ก
อ่า โอเคครับ ตอนนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวนจันฑกานต์เกษตรแปลงเล็กเกษตรแบบง่ายๆแต่สร้างรายได้ให้กับเราทุกวันนะครับวันนี้ ช่วงอากาศร้อนๆและร้อนไม่พอแรงอีกต่างหากนะครับแต่ว่าเบื้องหน้าของผมตอนนี้นะครับเป็นสระ นะครับขนาดประมาณสองงานนะครับของน้องชายท่านหนึ่งนะครับวันนี้มาเยี่ยมเยียนของน้องชายนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่พิกัดนะครับ บ้านกระเบื้องนะครับหมู่ที่หกนะครับตำบลกระเบื้องน้อยอำเภอชุมพลบุรี นะครับสุรินทร์บ้านเรานี่เองนะครับวันนี้มา เยี่ยมเยียนนะครับน้องชายท่านหนึ่งนะครับเป็น Young Smart Farmer นะครับปีหกสี่ปีที่ปีนี้ฮะ วันนี้ก็จะมา เยี่ยมเยียนกันนะครับดูว่าน้องชายท่านนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับในพื้นที่ที่น้องบอกว่าปัญหาเยอะมากนะครับ ตั้งแต่เรื่องน้ำเลย นะครับแรงไม่พอน้ำมีปัญหาต่างหาก แต่จะมีปัญหาอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราไป พูดคุยกับน้องชายท่านนี้เลยครับผมไปกันเลยครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับน้องชายท่านนี้เลยครับผมอ่ะไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนะครับ
ครับผมชื่อนายอนุสรณ์ตอนลำนะครับ ชื่อเล่นชื่อเอครับ
น้องเอเนาะ
ครับ
น้องเอนี่ทำเกษตรมานานยัง
เพิ่งจะเข้าปีที่สามครับผม
ปีที่สาม
ครับ ปีที่สาม
อันนี้น้องเอเป็นเกษตรแบบผสมผสานไหม
ครับ ทำในลักษณะที่ เรียกว่าเกษตรผสมผสานนะครับ แต่ยังไม่เต็มรูปแบบเท่าไหร่ครับเพิ่งเริ่มนะครับผม
ยังไม่เต็มรูปแบบเนาะเพราะว่าเพิ่งได้สามสามปี
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวเราจะเดินไปคุยกันไปเนาะ
ได้ครับ
นะครับก็ ทำไมถึงได้กลับมาทำการเกษตรครับเนี่ยเพราะอะไร
คือเมื่อก่อนน่ะ
เมื่อก่อนทำอะไรอยู่
ผมเป็นเป็น ลูกจ้างนะครับ คือทำงานประจำ เป็นผู้ช่วยช่างครับ
อ๋อเป็นผู้ช่างอยู่อยู่ที่ไหนครับมันอยู่ที่ไหน
เป็นผู้ช่วยช่าง นี่ครับอยู่ใกล้ๆบ้านนี่เองครับ บริษัทที่เขารับทำถนนครับ
ตรงนี้นี่มีมีพื้นที่กี่ไร่ครับเนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเลย
ก่อสร้าง พื้นที่ทั้งหมดมีจำนวนสิบสี่ไร่ครับ
สิบสี่ไร่ก็
เป็นนาประมาณสักแปดไร่ครับ
อ๋อก็แบ่งเป็นนาแปดไร่แล้วก็ทำสวน
ที่นา
ประมาณหกไร่
สวน ครับประมาณนั้นครับ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นสระน้ำ ที่เราไว้ทำอะไรบ้างครับเนี่ยสระน้ำนี่มีอะไรบ้าง
ครับ อันนี้เป็นสระพอดอครับของโครงการพัฒนาที่ดินครับสระ
อ๋อสระพอดอ
สองพันห้า
ซึ่งปัจจุบันก็เราก็ทำการ
เลี้ยงปลาครับผมมี
เลี้ยงปลา
มีปลากินพืชนะครับหลักๆครับผม
อ๋อหลักๆเป็นปลากินพืชนะครับเป็นอ๋อมีสะพานด้วย
ครับสะพานนี้สร้างเมื่อ
อ๋อสะพานนี้ไว้ทำอะไรครับสะพานนี้ทำอะไร
เมื่อปีที่แล้วครับ อันนี้
ไว้โดนน้ำเล่นเหรอ
ครับไว้ผ่อนคลายครับอันนี้อันนี้น้าน้าเขาเป็นคนทำครับงบประมาณทั้งหมด
ไว้ผ่อนคลายนะครับ ครับ อันนี้เป็นบ่ออะไรครับเนี่ย
อันนี้คือกระชังปลาครับแต่ไม่ใช่กระชังปลาที่ เลี้ยงไว้นะครับ เป็นกระชังที่ ถ้าเราอยากกินเราก็ไป ดักขายหรือไม่ก็ ทอดแหครับหว่านแหแล้วก็เอามา กักตุนไว้นะครับเวลาจะกินก็ตักเอาง่ายๆจะได้ไม่ต้องลงน้ำ
อ๋อมันง่ายเนาะมันไม่ต้องเพราะสระนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับสระนี้ก็ประมาณสองงานถึงไหม น่าจะถึงนะ
น่าน่าน่าจะถึงครับประมาณนั้น
ประมาณสองงานก็จะมีทั้งอันนั้นตรงนั้นตรงนี้คืออะไร
อันนั้นคือยอครับ
โย
เอาไว้ยก
ไว้ยก
ก็คือข้างในมันจะมีตาข่ายเอาไว้วางอาหารนะครับ
อ๋อ
วางอาหารให้ปลา
ปลานี่ส่วนใหญ่เลยเป็นปลาอะไร
ปลาตะเพียนปลานิลปลาในแล้วก็ปลาทับทิมครับ
ก็ตอนตอนนี้ยังมีอยู่ไหมหรือว่า
มีครับมีครับ
อ๋อยังมีอยู่
แต่มันจะมีหลายรุ่นมากครับเพราะมันมีน้ำไหลของเราจะมีโซลาร์เซลล์ครับฝั่งทางด้านนู้น จะเปิดเปิดในช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับ
ช่วงนี้เนี่ยแถวแถวบ้านผมเนี่ยก็คือมันแรงมากแต่ตรงนี้มีน้ำนี่ก็คือมาจากโซลาร์เซลล์
ครับมาจากโซลาร์เซลล์คือปั๊ม submerse ดูดมาจากบาดาลครับ
อ๋อครับแล้วน้ำตรงนี้ที่ว่ามีปัญหานี่คือมีปัญหาอะไร
คือน้ำก่อยครับผม คือตอนที่ตอนที่ช่างเขามาเจาะให้ เขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้น่ะไม่สามารถเจาะ ลึกเกินยี่สิบเมตรถ้าลึกเกินก็คือจะเกิดปัญหาเจอน้ำก่อยหรือหรือไม่ก็น้ำเค็มครับเพราะพื้นที่ข้างล่างมันจะเป็นทรายครับส่วนใหญ่
ก็เลยเราต้องเอามาพักไว้ตรงนี้
ครับ
แล้วค่อยใช้งานต่อ
ใช่ครับ
แล้วหลังจากพักแล้วเนี่ยเราใช้เป็นยังไงบ้างใช้ได้ไหม
ก็ใช้ได้ครับแต่ ถ้าใช้มากๆเนี่ยมันมันดินมันจะขึ้นเป็นคราบเกลือเลยครับ
อ๋อมันมันจะเป็นแบบเหมือนว่าดินมันมันมีผลเสียต่อดิน
ครับมีผลเสียต่อดิน
นะครับอ๋อนี่คือปัญหาหลักเลยของเราอยู่ตอนนี้นะครับคือการเกษตรมันไม่ได้ว่าสวยหรูทุกอย่างเนาะ
ครับ ครับ
มันต้องเจอปัญหา
มันมันจะ ต้องเจอปัญหาให้เราแก้อยู่ตลอดครับ
อ่านะครับก็ตอนนี้คือเราก็มาอยู่ในช่วงของ หน้าแล้งเต็มๆอยู่แล้วนะครับมันก็เลย
ใช่ครับ
ยังไม่มีอะไรที่มัน อ่าให้เห็นเป็นเป็นภาพเด่นชัดว่า เราทำอะไรได้มั่ง
ครับ
นะครับว่าเนื่องจากน้ำเราเองก็
มีปัญหา
มีปัญหา นะครับทำให้ดินเรามีปัญหาตามไปด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับหลักเลยเราก็ได้ในส่วนของการเลี้ยงเลี้ยงปลาเนาะ
ครับแต่ปลาจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องน้ำครับ
ก็คือว่าเราเราก็เริ่มที่จะมาพัก
ใช้กับปลาได้
พักน้ำไว้ในบ่อเพื่อใช้งานต่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าน้ำก็ยังไม่มีคุณภาพที่จะดีสักเท่าไหร่
ครับ
เนาะครับ ทีนี้ เรามีปัญหาเรื่องน้ำแล้วเนี่ยเราทำการเกษตรเนี่ยมันก็จะยากอยู่เนาะ
ใช่ครับยากพอสมควรครับ
อ่าทีนี้เราก็เลยหันมาเปลี่ยนเป็นการ เลี้ยงเลี้ยงสัตว์ด้วย
เลี้ยงเลี้ยงสัตว์ด้วยครับ
ตอนนี้มีเลี้ยงอะไรบ้างครับเนี่ย
มีปลาแล้วก็มีเป็ดไก่ครับ
มีปลามีเป็ดมี
เป็ด เป็ดไข่ก็คือผมเลี้ยง อยู่ในช่วงการทดลองครับ ผมไม่เคยเลี้ยงมาก่อนก็คือ เลี้ยงเป็นการทดลองถ้าเกิดว่ามันประสบความสำเร็จ ในระดับหนึ่งผมจะเพิ่มปริมาณขึ้นนะครับ
อันนี้ตอนนี้เรากำลังอยู่ในใน ชุดโซลาร์เซลล์นะตอนนี้มันมีทั้งห หมดสามแผง
สามแผงครับ
ก็อันนี้ลงทุนเท่าไหร่ครับเนี่ย
ทั้งหมด ทั้งค่าติดตั้งเลยสามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าช่างแถวบ้านเนาะ
สามหมื่นห้า ครับช่างที่บุรีรัมย์ครับ
อ๋อนะครับก็ เบื้องต้นคิดว่า ใส่โซลาร์เซลล์แล้วน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำ
ครับ
แต่ใส่ปุ๊บมีปัญหาต่อเลย
ครับคือตอนแรกที่เขาเจาะให้
เออ
ทดลองสูบน้ำขึ้นมาประมาณสองชั่วโมงน้ำมันใช้ได้ครับเหมือนน้ำสระธรรมดาเลย
อืม
น้ำจืด
ครับ
แต่คราวนี้ว่า สูบขึ้นมานานๆปุ๊บ คือโซลาร์เซลล์มันจะทำงานทั้งวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
น้ำข้างบนน่ะมันหมด
มันมันหมด
มันเหลือแต่น้ำข้างล่างที่
ที่มันเป็นน้ำกร่อย
สูบขึ้นมามันเป็นน้ำกร่อยครับ
อ๋อ
มันก็เลยใช้ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อันนี้ก็เป็นเล้าเล้าเป็ด
เราเป็ดครับทำแบบง่ายๆนี่แหละบ้านๆเลย
เล้าเป็ดนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับว่า เราไม่ได้เน้นถึงความสวยงามของ
ใช่ครับ
ของเรานะ
ครับ
เราเน้นที่ การเลี้ยงที่มันมี คุณภาพมากกว่า
ครับ
ตอนนี้นี่เป็ดนี่ ไข่เพียงพอไหมเกี่ยวกับการจำหน่าย
ถ้าพูดถึงเรื่องการจำหน่ายก็ไม่ไม่พอต่อลูกค้าครับ
นะครับจริงๆแล้วเป็ด
ไม่พอต่อความต้องการ
เป็ดที่เราเลี้ยงไว้แบบนี้เนี่ยมันจะไข่จะสวย
ครับ
นะครับไข่สีสวยมากเพราะว่าที่บ้านเราเลี้ยงอยู่แล้วนะครับเราเรา
ครับครับ
การันตีได้เลยว่าไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องของ ของเขาเรียกว่าอะไร
คือน้ำก็เปลี่ยนน้ำสามวันต่อครั้งครับ
อ่านะครับอันนี้ก็เป็นไก่บ้านนะครับแล้วไก่บ้านแบบง่ายๆแล้วก็ล้อมตะข่าย
ครับ คือเมื่อก่อนมันจะมีมันจะเป็นผ้ามุ้งเขียวแต่คราวนี้มันเจอปัญหาตอนกลางคืน สุนัขจรจัดครับ หมาไม่มีเจ้าของมันจะมา
เพราะว่าเราอยู่กลางทุ่งนาเนาะเราอยู่กลางทุ่งนาใช่ไหมมันจะมีปัญหา
ใช่ครับ เรื่องของ
ที่เรา
ศัตรู
ไม่ไม่สามารถที่จะจัดการได้บางส่วน
ครับครับ
นะครับตรงนี้ นะครับพื้นที่ทั้งหมดนี้มีอยู่สิบสี่ไร่นะครับก็มีการแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะครับแต่ว่า
อันนี้ก็เลย
เราที่เรามาถ่ายทำช่วงนี้บันไดทำช่วงของหน้าแล้ง
ครับ
แล้งพอดีนะครับก็เลย ไม่สามารถที่จะให้เพื่อนๆได้ดูถึงความแตกต่างของการทำเกษตรแบบผสมผสานได้นะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยในส่วนของ อ่า เราแก้ไขยังไงตอนนี้ก็คือว่า มีการพักน้ำแล้วลดลดเอาน้ำที่มารดต้นไม้เนี่ยเป็นยังไง
ครับ ก็คือ
ต้นไม้ที่ตายไหมหรือว่า ไม่ไม่มีผล
มัน มันก็ไม่ตายซะทีเดียวแต่มันจะเริ่มเหี่ยว แล้วก็ใบร่วงครับ ใบมันจะเริ่มเฉา ถ้าเป็นไม้ที่แบบ เอ่อไม้กลางไม้ไม้ผลจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่พวกไม้อวบน้ำอย่างเช่น เอ่อต้นกล้วยอะไรประมาณนี้ครับต้นกล้วยอะไรพวกนี้มันจะเฉาทันทีเลยครับ
อ๋อคือมีผลนี้มากเลยนะเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูว่า
ครับ
พอเจอน้ำกร่อยแล้วสภาพนานี้เป็นยังไงนะครับนี่ฮะ
ครับ
นี่นะครับ
อันนี้เป็น
นี่นะเพื่อนครับ
นาที่ ปล่อยน้ำระบายน้ำในอ่างเป็ดนะครับปล่อยลงน้ำก็คือน้ำบาดาลที่ใช้โซลาร์เซลล์นี่แหละครับ
ตอนนี้มีปัญหา
ครับ
ในพื้นที่นา
ข้าวมันจะตายเลย
นี่แต่หญ้าไม่ให้อะไรครับป้า ตัดหญ้าไปให้อะไร
ไปหัว
ไปให้วัวอ๋อนะครับก็ง่ายๆเนาะ มาขอตามสวนเขาแหละง่ายดี
นี่เป็นญาติเป็นน้องน้องสาวของยายผม
อ๋อ ก็กำลังเกี่ยวหญ้าไปให้วัวนะครับเลี้ยงกี่ตัว ห้าตัวนะครับ
อันนี้คอกไก่ป่า
อ๋อเราให้ตามตามราง
ครับ อันนี้เป็นคอกไก่สวยงาม ไก่แจ้
อืม
พูดไทยก็ต้องคนกับไทยคน
อันนี้ไก่ไก่บ้าน ไก่อะไรไก่แจ้ไก่บ้าน
อันนี้ไก่แจ้ครับ
ไก่แจ้โอ้มีทั้งไก่แจ้ไก่บ้าน
ครับ ไก่ป่าครับเอามาจากอุบล
อ๋อ อันนั้นไก่บ้าน
ครับนี่ไก่บ้าน
น้ำในกระเพาะคือบ่มีเอง
นี่กระบอกน้ำที่สองอัน
ให้หางก่อนบ่ ลองสิ อันนี้เราจะทำการทดลองยก ยกยอเนาะเคยได้ยินแต่คำยมเยินยอ วันนี้เราจะยกยอให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวทำการล่อก่อนเนาะ อาหารนี่เป็นเป็นอะไรมั่ง อะไรผสมมั่ง
ปลายข้าวแล้วก็รำครับ
ปลายข้าวและกะหล่ำอ๋อ
แล้วก็มีผัก ผักบุ้ง ผักขม
หลักๆก็มีปลายข้าวมีรามแล้วก็เศษเศษผัก
ครับเสียผัก
อ๋อ
รำก็มาจากเครื่องสีข้าวขนาดเล็ก
อ๋อสีข้าวเอง
ครับสีข้าว
นะครับ ไหนปลาเห็นมีมาเลย
ยังครับยังมันกำลังมา
อ๋อบอก
อันนี้มันร้อนอยู่ ต้มเสร็จประมาณ สักพักหนึ่ง นี่ผมล้างมือก่อนร้อน โอ้ยน้ำบ่ค่อยของมันสิงามโหดอีหยังก็งาม มาเดี๋ยว เก็บกล้อง
เจ้า เจ้าของบอกว่ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ยก ยกดูนะว่ามันจะมี มาให้เราเห็นบ้างไหม
เราก็ให้ยกคนก่อนครับปล่อยตอนมันลง
อ๋อได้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 
รอให้มันมากินกัน เดี๋ยวมันจะแตกครับ
อันนี้อันนี้เราทำเองเนาะ
ครับ ทำกับตา
อ๋อ
ร่วมกัน
อันนี้เราให้อาหารเมื่อตอนเช้าไปแล้ว รอบหนึ่ง
เมื่อเช้ายังไม่ได้ให้ครับ
อ๋อ ผม
ถ้าวันไหนไม่ได้ต้ม ไม่ได้ต้มลำไม่ได้ต้มผักผมก็จะ หาเศษหญ้ามาให้
หญ้าหวาน
เศษหญ้าอยู่ขอบ ขอบสระ
อ๋อหญ้ากินรี
ผมทิ้งลงสามวันหาย ไม่รู้มันกินหรือมันจมน้ำไม่รู้
<laughs>
ไม่รู้ว่าปลาเขากินหรือมันจมน้ำ อันนี้ก็เป็นของเขาให้
อ่ะเดี๋ยวเราไปลองยกยกดูตัวนู้นนะครับว่าจะมี
เดี๋ยวเราลองไปยก
ให้เราให้เราเห็นไหม
อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับ
<laughs>
อาจจะเข้าแต่ ตอนยกครั้งแรก
อ่ะลองดูนะครับเพื่อนๆครับ ว่าวันนี้เราจะได้ปลากินไหมอ่ะยกไปแล้วโอ้ ได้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  โอ
เห็นไห้มโยนลงแป๊บเดียวอาหารหมดแล้ว
โอ้โหนี่ครับเพื่อนๆครับ น่า
ปลาตะเพียนก่อนมันจะเป็น
ปลา ปลาตะเพียนเนาะ
ปลาตัวเล็ก
ไม่มีปลาไซส์ขายเลยวันนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีนี่ยังยังยังเล็กอยู่เนาะ
ครับยังเล็กอยู่ครับ
อ๋อนะครับก็ถือว่าเป็นการ อ๋อมีปลาทับทิมด้วย
ปลาปลาในครับ
อ๋อปลาในอ๋ออ๋อที่เป็นสีทองคือปลาใน
ปลาในปลาในสีทอง
อ๋อ ปลาในสีทองนะครับก็ถือว่า เรามีปัญหาเรื่องของน้ำกร่อยที่มันไม่สามารถจะรดน้ำพืชได้
ใช่ครับ
ก็เลยปรับเปลี่ยนมาเลี้ยงปลาซะเลย
เลี้ยงปลาครับ
ก็ถือว่ามีรายได้อีกทางหนึ่ง นะครับก็เป็นไงครับรายได้พออยู่ได้ไหมช่วงนี้
ก็พอได้ใช้ครับได้ใช้ ถามว่าอยู่ได้ไหมคือ ได้กินอันดับแรกคือได้กิน <laughs> ผมเป็นคนชอบกินปลาอยู่แล้วครับ
อ๋อครับ
เป็นคนชอบกินปลา ในหมู่บ้านเขาก็ สั่งอยู่ครับ ถ้าวันไหนจับบอก เอาไปส่งด้วย
อืมก็ถือว่าปลาเราเลี้ยงก็ไม่ยังไม่เพียงพอ
ยังไม่เพียงพอครับ
นะครับก็
เพราะผมไม่ได้เลี้ยงแบบ
เราไม่ได้คิดที่จะเลี้ยงเป็นเป็น
ไม่ได้ใช้ทุนแบบ
อ๋อครับ
ไม่ได้ใช้ทุนเยอะ ไม่ได้ให้อาหารสำเร็จ <laughs> มันก็เลยโตช้าหน่อย
อืม
<laughs> ครับ
<laughs> ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราอยู่ได้
ครับอยู่ได้ครับ
เราอยู่ได้นะครับก็ อ่าเป็นการเกษตรที่ ทำไปแล้วแก้ปัญหาไปเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเรายังเพิ่งเป็นอ่ามาทำได้เพียงสามปี
ครับ
นะครับเรายังไม่
ลองผิดลองถูกอยู่ครับ ตรงนี้
<laughs> คือบางอย่างนี่หลักการมันไม่สามารถที่จะช่วยได้
ครับ
นะครับมันก็ต้อง
แล้วแต
แล้วแต่พื้นที่
่ พื้นที่ครับ
นะครับก็ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆเนี่ยมา มา เอา
มองเห็นไหม
มีไหม มีอยู่โอ้นู่นนู่นนู่น
นี่ครับ
นู่นนู่น อ่า โอเคครับ อันนี้ใหญ่ไหม นะครับเพื่อนๆครับก็วันนี้นะครับพาเพื่อนๆนะครับมา ชมสวนนะครับหน้าแล้งนะฮะ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับตอนนี้ก็ น้องกำลังจับปลานะครับจับปลาจับกบ นะครับเพื่อที่จะมาทำอาหารกลางวัน นะครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณน้องเอ๋นะครับอย่างมากเลยนะครับที่ ให้โอกาสนะครับ ให้โอกาสเรามามาถ่ายทำนะครับ อ่านี่ปลานะครับ นะครับให้โอกาสมาถ่ายทำสวน น้องเอ๋นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับทุกท่านเลยนะครับที่ เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามพวกเรานะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ